สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการลักข้ามโขงเปิดใจสาวลาว เอฟ ซี แฟนพันธุ์แท้เปิดใจสาวลาวถามมาว่าเฮฟวี่คือเงียบแท้เปิดใจสาวลาว เงียบอยู่ครับช่วงนี้ครับนะผมยอมรับว่าเงียบ บางคนอยากได้เมียลาวอยากขอเฟซขอไลน์ก็หายากเลยครับนะ เปิดใจสาวลาวเงียบอยู่ครับเพราะว่า สาวลาวบางคนก็เข้ามาทำงานในเมืองไทยนะครับนะ ก็เลยมีการสัมภาษณ์น้อยลง บางคนก็จะเบิ่งเพื่อความเปิดเผยก็เลยหาเบิ่งยากจักหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับนะ เพราะว่ายูทูบเบอร์บางคนก็ได้หันมาเป็นสายบุญ มาสัมภาษณ์ น้องปา ลูกครึ่งไทยลาวกำลังดังอยู่ขนาดนี้นะครับนะ เพราะว่าบางคนก็ถามว่าหรือในคอมเมนต์ต่างๆก็บอกว่าเป็นหยังจังบ่ ให้น้องปา รีบเข้ามาเฮ็ดบัตรประชาชนคนไทยเพื่อรักษาสิทธิขั้นพื้นฐานในการรักษาพยาบาลนะครับนะ ก็คือน้องปาป่วยนั่นแหละครับนะถ้ามารักษาในเมืองไทยอาจจะถูกนะครับนะเพราะว่าใส่สิทธิ บัตรสวัสดิการต่างๆนะครับนะแต่ว่าผมได้ยินยูทูบเบอร์ช่องใหญ่ ผู้เพิ่นเป็นหัวเรือในการ ซอยเรือน้องปาเพิ่นบอกว่า ใจเย็นๆนะครับนะถ้าเอาน้องปาเขามาเฮ็ดบัตรประชาชนในช่วงนี้ การช่วยเหลือก็สิลดน้อยลงเพราะว่ากระแสมันอาจจะตก บ้านน้องปาอาจจะบ่เสร็จมุมมองของยูทูบเบอร์ฟังพุ่นเพิ่นเพิ่นมองแบบนี้นะครับนะเพิ่นมองแบบการช่วยเหลือ แต่ว่ามุมมองของประชาชนคนไทย การในฐานะ น้องปาเป็นคนไทย ตามหลักสายโลหิตของผู้เป็นบิดานะครับนะพรบสัญชาติไทยสองพันห้าร้อยแปดนะครับนะน้องปามีสิทธิ์ตามหลักสายโลหิตผู้เป็นบิดานะครับนะ ตามหลักการเกิด มี ใบเกิดแก่ในสำมะโนครัว ของผู้เป็นพ่อแล้วกะเฮ็ดบัตรประชาชน กะเพียงแต่หาคนยืนยันกะง่ายขึ้นนะครับนะประมาณมือเดียวกันแล้วถ้ายูทูบเบอร์ฝั่งนั้นจะให้น้องปามามาทำนะครับนะ บางคนก็ถามว่าน้องปาเป็นหยังจังบ่อยากเฮ็ดบัตรประชาชนคนไทย คือน้องหยีลูกครึ่งคือกัน น้องปานี่ผมความคิดของผมนะ น้องปานี่อาจจะได้รับวัฒนธรรมของสปป.ลาวตั้งแต่น้อยนะครับนะอีกอย่างหนึ่งน้องปาบ่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ก็เลยบ่ได้เรียนรู้โลกกว้างคือน้องหยีนะครับนะ สำหรับน้องหยีลูกครึ่งไทยลาวคือกัน ตามข่าวแล้วจะมาเฮ็ดบัตรประชาชนคนไทยอยากทำงานในประเทศไทยตามพอให้เขาไปเฮ็ดนะครับนะเพราะว่าน้องหยีมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเล่นโทรศัพท์ เลยได้รับวัฒนธรรม โลกกว้างนำโซเชียลนะครับความคิดมันเลยแตกต่างกัน สำหรับลูกครึ่งไทยลาวสองคนนี้นะครับนะ ถ้าน้องลูกปลา ลูกครึ่งไทยลาวได้รับได้มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ก็สิคิดคือน้องลูกหยีแน่ๆนะครับนะ เพราะว่าพรบสัญชาติไทยสองพันห้าร้อยแปดเนี่ย ถ้าน้องจะเปลี่ยนสัญชาติก็อายุยี่สิบปีนะครับบุริ บรรลุนิติภาวะก็เลือกสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งได้นะครับนะ เพราะว่าประเทศไทยบ่ได้ห้ามเรื่องการมีสองสัญชาตินะครับนะ เลือกสัญชาติ อื่นก็ได้เลือกตามสามีก็ได้นะครับนะ แต่ว่าลาวเขาให้มีสัญชาติเดียวนะครับนะ บางคนถามว่าอ้าว ลูกที่เกิดน้ำลาวน้ำมูพวกเพื่อนฝูงผมยังมียังมีสองสัญชาติได้ อันนั้นเขาตามพาสปอร์ต ผู้เป็นมารดานะครับนะ เขาใส่พาสปอร์ตเป็นน้ำผู้เป็นมารดา แต่ว่าใหญ่ขึ้นอายุยี่สิบปีต้องเลือกสัญชาตินะครับ เห็นบอทหารเกณฑ์คนหนึ่งนะครับ ที่แม่ลาวพ่อไทย ที่มาเป็นทหารเกณฑ์ในเมืองไทยนะเขาเลือกสัญชาติไทยนะครับนะนะครับ เวลารับราชการเวลาเป็นข้าราชการมันจังง่ายต้องสละสัญชาติใดสัญชาติหนึ่งนะครับนะตามกฎหมายนะครับนะ แต่เรื่องของน้องลูกปลานี่ กับบางคนก็ถามในคอมเมนต์หลายๆ หลายๆช่องผมอ่านนะครับนะ ทำไมไม่ซื้อโทรศัพท์ให้น้องลูกปลานะครับนะผมก็บ่เข้าใจครับ การช่วยเหลือเบื้องต้น ถ้าอยากได้น้องเรียนรู้ต่างๆก็ควรที่จะซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนให้น้องลูกปลานะครับนะเพื่อน้องลูกปลาสิได้ศึกษาหาความรู้ โทรศัพท์สื่อโซเชียลเป็นครูบาอาจารย์อีก อย่างหนึ่งนะครับนะ ถามว่าถ้ามีการซื้อ ประชาชนคนไทยจากซอยบ่คนละร้อยสองร้อยสามร้อยก็อยากซอยผมก็อยากซอยนะครับนะแค่โอนไปคนละสี่ห้าร้อยก็บอกมาเลยครับถ้าอยากซื้อโทรศัพท์ให้น้องลูกปลานะครับนะ เพราะว่าให้น้องลูกปลาได้เกิดการเรียนรู้ อ่า สู่โลกกว้างนะครับนะ ตอนนี้น้องปลาอยู่โลกแคบอยู่ครับนะ อ่า คือยูทูบเบอร์ของ ช่องดัง ช่องใหญ่ช่องหนึ่งสัมภาษณ์ว่านนะครับนะ อยากเอาน้องปลามาเห็นบัตรประชาชนคนไทยมือใดก็ได้ แต่อยากให้ ได้คนบริจาคช่วยเหลือหลายๆสักคนอยากให้เฮือนมันแล้วอันนี้ก็มีเหตุผลนะครับนะ แต่ว่าก็อีกเรื่องหนึ่งประชาชนคนไทยในฐานะ น้องลูกปลาเป็นคนไทย คนหนึ่งถึงสิบ่มีบัตรประชาชนกะยังบ่ทันสมบูรณ์แบบก็อยากให้มาเฮ็ดบัตรประชาชนคนไทยไว้ก่อนนะครับนะ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ขั้นพื้นฐาน ของประเทศไทยนะครับนะ เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐได้สะดวกสบายนะครับเช่นการรักษาพยาบาลนะครับนะการเรียนหนังสือนะครับนะ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับนะ เรื่อง รายการเปิดใจสาวลาว น้อยลงเนี่ยกะพอหนึ่งยูทูบเบอร์เขามาหันมาสัมภาษณ์น้องปลา หลายเติบอยู่ครับนะหันมาเป็นสายบุญหลายคนนะครับนะ สองกะ สาวที่มาเปิดใจน้อยลง บางคนเขาไม่ได้ทำงานในกรุงเทพมหานครนะครับ บางคนกะ ยูทูบเบอร์บางคนน้ำมันมันก็แพงอ่ามันฮ้อนไปสัมภาษณ์อาจได้วิวหน่อย เขาก็หันมาเฮ็ดคอนเทนต์ใหม่ค่ะผู้ใดได้ติดตามช่อง YouTube ฟังสปปหลายๆคนก็ได้เห็นบางคนหันมาเฮ็ดคอนเทนต์หลายๆอย่างแหละครับนะ เพราะฉะนั้นรายการเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าไทยของพวกเฮานี่ก็อดทนเบิ่งนะครับนะ อดทนต่อไปสำหรับผู้อยากได้เมียลาวในรายการเปิดใจอ่าหรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งสาวลาวเปิดใจของสุเสริมงามเพื่อความเพลิดเพลินแบบผมนี่ก็ยังรอเบิ่งอยู่นะครับนะอาจจะมีหน้าใหม่ๆกลับเข้ามาจากประเทศไทยมาทำหน้ามาเปิดใจกันได้นะครับนะเพราะฉะนั้นกับประมาณนี้นะครับที่ถามผมมาว่าเอ้ยรายการเปิดใจหายไปไสขึ้นหน่อยลงเนี่ยบ่น่าจะหายหรอกครับนะเพียงแต่นางเอกตัวละครมันหน่อยลงเท่านั้นนะครับ